ก็ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมา เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง คือเก่าละ แบบ สไตล์ ชาวนาคนทำกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดคลิปด้วยตัวเองเนาะ ลองผิดลองถูก สำหรับมื้อนี้ก็สิมา เนี่ยพี่น้อง น้ำ เนี่ยพี่น้อง น้ำจาวปลวกนะพี่น้อง เฮ็ดไว้นี่เนี่ย น้ำจาวปลวกเฮ็ดไว้ เอาออกมานาพี่น้อง เนี่ย เอามาเฮ็ดหยังติ เอามาเนี่ย พี่น้อง สิเทราดใส่ หน้างานนี่พี่น้อง นี่ เพราะว่ามันเป็นนาลอก เนี่ย มันเป็นนาลอกแล้วดินมันเหนียวพี่น้อง ดินมันเหนียว เนี่ย ดินมันเหนียว ก็เลยสิเอาน้ำ ก็เลยสิลองเอาน้ำจาวปลวกมาเทราดลองเบิ่ง เพื่อดินเขาจะ เพื่อเฮ็ดให้ดินเขาร่วนซุยพี่น้อง ตั้งแต่เฮาเทใส่ ทดสอบเทใส่น้ำ เงาไม้ หรือว่าพวก ใบไม้ใบไรนะพี่น้อง มันก็ย่อยสลายดี ย่อยสลายดี แล้วก็ ดินอยู่ตรงที่เฮาเอาน้ำ จาวปลวกอันเนี้ย เนี่ย ราดใส่มันก็ดินมันก็ร่วนซุยดีนะพี่น้อง ก็เลยเกิดความคิดว่าเอามาลอง เนี่ย ใส่หน้าดินเหนียวๆเนี่ย ไถขึ้นมาเป็นก้อนนะพี่น้อง นี่ นี่ปั่นไปรอบนึงแล้วนี่ มันจะเหนียว พี่น้องสังเกตเบิ่งฮอยรถพี่น้อง เนี่ย ฮอยรถ ดินเขาจะเหนียวมากนี่ ก็เลยจะ เอาน้ำตัวนี้ราดนะพี่น้อง ราดจังใดก็สิตักแบบนี้แหละพี่น้องนี่ ตัก สาดไปเลยพี่น้อง นี่ สาดไป ราดไปลองมึงพี่น้อง นี่ เพราะว่าบ่มีคน ถ่ายคลิปให้พี่น้อง ก็เลยต้อง แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาธรรมดา เอาบ่แม่น ยูทูบมืออาชีพ นี่พี่น้อง ราดให้ทั่ว เนี่ย ราดไปเลยพี่น้อง นี่ สาดไป ราดไป ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เนี่ย ก็สิราด ในแปลงนาให้ทั่ว เนี่ย โดยสามถังนี่ล่ะ อันนี้เครื่องเดียว แต่ว่าส่วนพุ่นมันเละอยู่ มันแตกอยู่ แต่ว่าแถวนี้เหนียว เหนียวหลายพี่น้อง เหนียวหลายนี่แถวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุญขอบคุณเด้อพี่น้อง ก็ มีอิหยังแปลกๆ อาจจะดีแน่บ่ดีแน่ก็จะมานำเสนอคือเก่าล่ะพี่น้อง